สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องแม่น้องไอติมลุยสวนนะคะ ทุกคนวันนี้เราจะพาเข้ามาดูการแต่งกิ่งทุเรียนนะคะเนาะ ก็แปลงนี้ ก็จะแต่งกิ่งทุเรียนก็คือเตรียมตัว เอาดอกฤดูกาลหน้านะคะ ทุกคน เนี่ยมาดูนะคะ การแต่งกิ่งทุเรียน เนี่ยถ้าจะให้ทุเรียนพุ่งเร็วเนาะ แล้วก็ ต้นโต หรือว่าต้นอวบนะคะ เราก็ต้องการแต่งกิ่งอย่างนี้ ให้โล่ง หลังจากที่ว่าแต่งกิ่งเสร็จแล้ว เราก็มาใส่ปุ๋ยหรือว่า ป้องกันเชื้อราแล้วก็แมลงนะคะ หรือว่ามอด ที่เขาจะเข้ามาเจาะลำต้น ถ้าเราตัดแก่งกิ่งแบบนี้ก็โรคเขาจะเข้ามาค่ะ เราไม่มาป้องกันนะคะ ทุกคน ก็แต่งกิ่งโล่งเลยนะคะ อีกฝั่งหนึ่งแต่งโล่งมาแล้วค่ะ แปลงนี้นะคะ ก็เตรียมตัว จะเอาดอกฤดูกาลหน้าหรือว่าปีหน้านะคะ ทุกคนปีนี้ก็ถือว่าต้นเล็ก ก็ เท่าแก่ก็ไม่เอาค่ะเนาะคราวนี้เรามาดูฝั่งที่ยังไม่ได้แต่งกิ่งนะคะ นี่ค่ะ แปลงเดียวนะคะ เนี่ย อันนี้ยังไม่ได้แต่งกิ่งเขาเป็นแบบนี้ค่ะ ทุกคน มองเข้าไปก็มืดเนาะ สังเคราะห์แสงก็ไม่ได้กิ่งก็เยอะนะคะ ทุกคน ทุเรียนเขาก็จะเป็นพุ่มทรงพุ่มที่หนาแน่นหนา ก็ไม่อาจจะ โตเร็วนะคะ ก็เหมือนลำต้นเขาเขาแบกน้ำหนักหรือว่าแบกไว้เยอะการใส่ปุ๋ย หรือว่าพ่นยาก็อาจจะ กินไม่ทั่วถึงเนาะกิ่งที่เราไม่ต้องการก็กินเยอะกิ่งที่จะต้องการเอาไว้ก็กินน้อยนะคะ ติมก็เข้ามากับลูกชายค่ะ นี่แปลงแปลงนี้นะคะ ทุกคนก็ทำการเปลี่ยนแปลง ทุเรียนนะคะ ทุกคนก็รอดูเหมือนต้นนี้นะคะ ที่ออกดอกมาแล้ว นี่ออกดอกมาแล้วค่ะ ลักษณะเช่นนี้ก็ จะไม่เอาไว้นะคะ คือปีนี้ไม่ให้เขาพร้อมที่จะเอาลูกนะคะ ทุกคนก็ต้องเอาออกนะคะ เนี่ย ดึงออกไปเลย ก็รอเตรียมการฤดูหน้า ที่จะเอาดอกเขานะคะ คือปีนี้ก็คือไม่เอาแล้วค่ะ ก็ปิดออกไปเลย ดึงออกไปเลยค่ะ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยค่ะ ก็เดี๋ยวจะทำการตัดแต่งกิ่งนะคะ กิ่งก็เยอะมากค่ะ นี่ ฝั่งนี้แต่งยังไม่แต่งกิ่ง ก็ดูก็จะทึบหน่อยนะคะ ทุกคน นี่ ก็คือเขาเรียกว่าปฏิวัติต้นทุเรียนนะคะ ปฏิวัติใหม่ แต่งกิ่งใหม่ แล้วก็ บำรุงใหม่นะคะ นี่ แต่งออกแล้วค่ะ ทุกคนก็จะเป็นอย่างนี้ กิ่งที่อยู่ข้างล่างนี้ ไม่เอาเลยนะคะ เนี่ยกิ่งข้างล่างเนี้ยกิ่งใหญ่แค่ไหนก็ตัดออกไปเลย ก็คือ ต้นหนึ่งก็เอาไว้ไม่กี่กิ่งนะคะ นี่นับได้เลยค่ะ อันนี้คือแต่งกิ่งของแท้นะคะ แบบโล่งเตียนไปเลย เนี่ย ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน ถ้าใครที่แบบว่าเสียดายเนาะ โอ้โหเอากิ่งไว้เยอะๆ มันก็จะได้ผลผลิตเยอะ มันก็ได้ค่ะ แต่เราไม่สามารถจะ ดูแลหรือว่าการใส่ปุ๋ย อาจจะใส่เท่านี้ ก็ไม่พอกินเนาะ ต้นทุเรียนก็ เวลามาพ่นยาก็อาจจะไม่ทั่วถึง ก็แบบนี้นะคะ เนี่ย ถ้าใครเสียดายก็คือแต่งไม่ได้ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็คือว่า ท่านก็คือแบบ ขาดเด็ดขาด เสียบพันก็คือเด็ดขาดไปเลย ก็คือไม่ต้องเสียดายแล้ว เนี่ย ของคนที่แบบทำทุเรียนจริงๆนะคะ อันนี้ คนที่มาทำนี่ก็คือเป็นคนทำทุเรียนจริงๆ ท่านมีทุเรียนอยู่ หลายร้อยไร่ค่ะ เนาะ น้องไอติมก็พามาชมนะคะ ทุกคนวันนี้เขาไม่มาแต่งกิ่งนะสองสามวันแล้วอาจจะมีงานเยอะเนาะ ว่าจะพามาดูตอนที่เขาตัดแต่งกิ่งนะคะ นี่ เพราะทางนี้ยังไม่ได้แต่งกิ่งค่ะ นี่ก็พามาดูอันนี้ทุเรียนแปลงที่แม่น้องไอติมทำเนี่ยแหละค่ะเนาะแต่แปลงนี้ก็เปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะคะ ทุกคน แปลงนี้คุณตาคุณยายก็ได้ทำการเปลี่ยนเจ้าของใหม่แล้ว ต่อไปเราก็จะมาถ่ายถ่ายชมบรรยากาศหรือว่า จะพาเพื่อนๆมาดูกัน เราทำคนเก่าทำและคนใหม่เขามาทำ ก็ติดตามไปด้วยกันเพราะเราอยู่ใกล้กันอยู่อย่างน้อยแม่น้องติมก็จะมาถ่ายทำการเคลื่อนไหวการทำทุเรียนอย่างแท้จริงของเขานะคะ ก็คือ แบบนี้จ้ะสำหรับคลิปนี้ ก็ไม่มีอะไรพูดเยอะนะคะ ก็ว่าขายได้เท่าไหร่ นั่นได้เท่าไหร่เราก็ไม่อยากล่วงเกินสิทธิ์ของท่านนะคะ เราเป็นคนเป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเนาะ ก็ไม่สามารถจะมาเปิดเผยได้เนาะอันนี้ก็คือ การเขาดูแลหรือว่าคุยกันเองเนาะเราไม่สามารถจะเปิดเผยให้ทุกท่านฟังนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ